ขอให้ชนะเลยได้ปะเหมือนโงกุลอะชนะ7 เกมอะอยู่ภาพก็ตัดต้องเดิม
เข้ามา
ชิ
มาอีกคนมา
ไป ชิมโดนสั่งแน่
ว่า
โดนสั่งวิดพื้นแน่ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล ว่าไง
ทหารชั้นผู้เลวอ่ะ
จริง
กากเวอร์
แน่นอน
ยิงบอท
เฮ้ยบ้านนี้มี คน
Watch out! Watch out!
แล้วทำไมไอ้ห้อยไปอยู่ตรงนั้นนะ
เฮ้ยเครื่องบินมา ใครมีล็อกเป้าล็อกมันเร็วมันปอมา โล
ล็อกอยู่
สวย
กินยากวะ
<laughs> โดดละ
โดดแล้วอ่ะ
อืม
โดดตรงนี้ด้วย เฮียมันจะลูกซองยิง
<laughs> เฮียนี่ยาว
เก็บแมงปอร้ายไว้เก็บแมงปอร้ายไว้
อย่ายิงใครยิงแมงปอวะใครยิงแมงปอวะ
ไอ้
เชี่ยนี่
ปอกู โทโดโรเกียก
โทโลกวก
ไอ้พวกโง่
ไอ้เหี้ยนี่จะพูดไปดับเหี้ย วิธีซ่อมอ่ะ
ที่
ของน้อยอ่ะ
อืม ไม่เหมือนตามเมื่อกี้เลย
ด่านฟ้าโรงเรียนล้ม
เดี๋ยวพี่ระวังหลังให้เอง
โหลโหล
อืม
นี่ผมพูดอยู่กับใครเนี่ยผมพูดอยู่กับใครเนี่ย
มันล้มแล้วโรงเรียนอ่ะ แต่ไม่รู้มีกี่ตัว <laughs> กูพูดได้มึง
อืม
วิ่งกันไปก่อน นี่ไงยุงหน้าเนี่ย
กูวิ่งอยู่แล้ว
บาซูก้า
จะล้มแล้ว แต่กูล้มก่อน
สวย
ทำไมกูต้องมาแบกไอ้พวกไก่เด็กน้อยพวกนี้ด้วยวะ
ช่วยด้วย
หยิบของ
It's safe here. Save me. Got it. It's safe here. It's safe me.
สวย
Save me. There are enemies nearby. Enemies nearby. Thank you. Thank you.
<laughs> ไม่มีหมวกหรอ
นี่อ่ะ ไม่ต้องใช้ดีกว่า เฮ้ย
<laughs> ที่ใส่
บาซูเกอร์
เฮ้ยเสียงคนวิ่ง
มาแก้แค้นเนี่ย
เสียงบอท ยิงที่อะไรเนี่ย
เชี่ย
ไอ้สัตว์
เชี่ย
ไอ้ล็อกเป้าอยู่เนี่ย
I got supplies. I got supplies.
ไม
ส่งตัวประกันมาไอ้สัส
่
<laughs>
บ้องหูไปเลย
หน้าสั่นเลย
เออรถฮอกนี่มาวิ่งไปเลยโง่ๆอย่าคิดอะไรเยอะ
เพราะคนชุบไม่ใช่มึงไง
<laughs> มันไม่ใช่รถฮอกนี่ มันไกลกว่ารถฮอกอีกอะโอ้ยจรวดมา
ระเบิด
ตรงนู้น
Marked a location.
เอาอย่างนะ
นี่ไม่มีสโคป มีรถปะ
ไม่มีครับ
ก่อนวิ่งอะหัดถามนี้ก่อนแล้วค่อยวิ่งไอ้พวกโง่ ถามก่อนแล้วค่อยวิ่งไม่ใช่วิ่งแล้วค่อยถาม
<laughs>
วิ่งไปเลยอย่าไปคิดเยอะ
โกโก้ หิวหิวหิว
เฮียยิงก็ไม่ได้เล่นหรอกไอ้โง่พวกกูเล่นเอง
อืม
วันนุตโย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
แบงค์ กูหลบกัน <laughs>
<laughs> เอาด้วยเอาด้วย
อีรถถังมา
ชิบหายรถถังมา
จริงเหรอเย้ย
เอ้คุณหนีไปเล่าเรื่องให้
อย่าอย่าอย่าหนีอย่าหนี
มาขนาดเดียวยิงจากไหนอะ เห็นละ
ไม่รู้ หนีไปเล่าเรื่องไง
Watch out! Watch out!
กูอะสู้เว้ย บิว
กูไม่มีปืนยิงรถถัง
ไอ้ปืนนั้นก็เพียงพอแล้ว ไหนวะ
เมื่อไหร่มึงจะยิงโดนวะไอ้เหี้ยปืนเหี้ยนั่นน่ะ
กูอาจจะ โอ้ ช่วยด้วย
กูเห็นแล้ว
มึงรอดกันยัง
เฮ้ยมึงเข้าไปข้างใน
กูเห็นรถถังแล้ว
ฝาแล้วก็ปาดคอ
ไม่ได้มันก็ไม่ได้ กูจะโดนเหยียบแทน
ได้แล้วหนึ่งลูกกูหลอยได้ลูกนึง กูยิงได้ลูกนึง อีกลูกนึงอีกลูกนึง เฮ้ยมันอ่อนมันอ่อนมันโง่ มันโง่
กูรอที่ชุบแล้วกูรอที่ชุบมึงเล่นเลย
มันโง่มันโง่ไอบิวเอาดิ โง่มากอะ เฮ้ยมันหนีมันหนีเห็นไหมควันขึ้นควันขึ้น
มันหนีแล้วคือมันแพ้ละ มันหนีคือมันแพ้ละ
อืม
ไอ้ที่นี่ก็ไล่ยิงบอท
โอ้โห
อ้าว
Their vehicle is smoking!
เรียบร้อย
ลุยกันเลยเลย
ระเบิดแล้วเหรอ
มีแค่เราสองคนที่จะเล่นกันเป็นนะไอ้แบงค์
อืม พวกเด็กยิงบอดเลย
อืม
เหี้ยมันตายนัดแรกแล้ว
ล็อกเป้าของแท้
เอ้ยแล้วรถถังระเบิดยัง ขับ
อยากรู้ปะล่ะ
อย่างเฮ้ยไปด้วยไปด้วยบิว
ได้อยู่ปะ
รอก่อนหยุด
ซ่อมไหมกูซ่อมไหม
เอาน้ำมันมาดิเห็นในศพมันมีว่ะแบงค์
ไอ้บิวหยุด
กูหยิบเองกระเป๋ากูเหลือ
กูซ่อมละ
ยิงแค่บอทยังจะมาอยากขึ้นรถถัง
กูมีน้ำมันนะ
กูมี3 ถัง
น้ำมันเต็มถังแล้วทีโดนกูหลอกโดนกูหลอก
เหี้ยดีเล่นเล่น
ไปเลยกูมีที่ซ่อมอีก2อันอะ
อืมมนุษย์ยูไร มันจะระเบิดว่าได้สี่รูดิ
<laughs> เออ
เราเอารถถังมาเพื่อบู๊ไม่ได้เอาเพื่อหนี
ซ่อมไม่ทันนะนั้น
เอามาขู่ตอนท้ายโง่
เพิ่งจะได้ขี่อย่ามาพูดมากไอ้โง่
ไปลงน้ำเลย เฮ้ยข้างหน้ามีรถ
ข้างหน้ามีรถขับตรงไปตามถนน
Marked a vehicle. Watch out! Watch out!
ตามถนนเฮ้ยบ้านนี้มีรถชนด้วย
<laughs> เห็นนะเห็น
มอง
เหรออสุรกายมันมอง
ดูกระกายมองทุกทิศ
<laughs> น่ากลัวมาก
เฮ้ย
นี่แหละไอ้คันนี้แหละ
เฮ้ย
เสียงรถ
รถส้มเนี่ย
มอไซค์
ไอ้ขับกวนตีนที่มันล่อให้อ๋องเวียนหัวรถสีส้มอ่ะ
ไปไหนแล้วอะ
<laughs> ลอยออกเวียนหัว
ได้ไง
Marked a location.
ยิงดิ
เนี่ยมันล่อให้อ๋องเวียนหัวมันล่อให้อ๋องเวียนหัว
อ๋องงงอ๋องงง
มึงจอดนิ่งๆแล้วซูมเล็งมัน
โดนอยู่อะ
ร้อนร้อนปืนร้อน
ฝั่งตรงข้ามมีเรายิงจากฝั่งนี้ได้เนี่ย ยิงจากฝั่งนี้ได้
มันลงน้ำไปแล้วไอ้เหี้ย
ช่างมัน
เชี่ย
ฝั่งตรงข้ามมีคน
นี่ไง
นี่ไงอยู่นี้แบงค์ ดมก่อน
ชินี่ อีชอบดมไอ้เหี้ย
ยิงไอ้อ๋องยิงตรงโน้นยิงตรงโน้น
อ๋องยิงอ๋องยิง
ยิงไหนอะ
เอาลงมาหมดไอ้อ๋องยิงดิ
<laughs>
มันมองมันมอง
ได้ปะเนี่ย
มองมันมองมัน
มันมอง <laughs> มันมอง เหลือกี่นัดวะโอ้โหเหลือเยอะอยู่
เลยแล้วปะเนี่ย เรื่อง
ลุยกันเลย
ใครอยู่ก็อยู่ไก่ปู
Marked a vehicle.
เจอคนแล้ว โชว์เฟซมา
เกรงใจเพื่อนบ้าง
หมอบลง
ยิงมันจากตรงนี้ดิส่องมันไปดิอ๋องน่ะข้างบนดาดฟ้า
Watch out!
อ๋องมันเงียบว่ะ ตายเฮ้ย
มันไม่ได้ยิงเราเนี่ย พูดถึงมันมีรถถัง ขอลงไปยิงมั่งเดี๋ยว
อ๋องเข้มว่ะ ขับรถถังแล้วเข้ม
มันยิงโดนกระสุนหมด
Watch out!
มีหลังครับเฮ้ย
เฮ้ยข้าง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 
ซ้าย
Watch out!
แบงค์ลงไปยิงที่หน้าประตูบ้าน ออกมาแล้ว
ยิงมา
โดนกูไป2 นัด มึงยิงอันนั้นมันจะโดนวันไหนวะไอ้แบงค์ปืนนั้นอะ
กูมีแต่
ฮอมาอีก
200นัดอะ
ไอ้แบงค์ฮอข้างบนหัว
โอเคโอเคโอเคกำลังล็อกกำลังล็อก
กระสุนเขียวเก็บทำไม
Their vehicle is smoking!
เฮ้ย เฮ้ยทำได้
เรียบร้อย ได้ออกมาจอดแบบนี้เนี่ยอ๋อ
ไอ้อ๋อง
จะแตกไอ้ของจะแตก
เอาไป
ในบ้านนี้ระวังนะมันยังอยู่นะ
โก้ โก้โก้กูซ่อมให้กูซ่อมให้อย่ากลัวอย่ากลัว ไปเลยทะลวงเลย
ไปเล่นบ้าน
ไปเล่นบ้านนู้นกูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่เต็มเต็มเต็ม เต็มก็เหี้ยแล้ว
โดนยิงจากตรงไหนวะ
ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมอีกกำลังซ่อมอีก ไอ้อ๋องชนบ้านไหมเนี่ย ซ่อมแล้วหมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ยหมดมุกแล้ว
แต่ฮอนั่นขับไปก็โดนยิง
ไอ้เหี้ยฮัลโหลได้ยินกูไหมเนี่ย
อะไรเพิ่งได้ยินเนี่ย
ได้ยิน
อ๋อ เอ้ยข้างหน้า อ๋อใต้ดินใต้ดิน
ไปที่อื่นไหมอะ
ใต้
Marked a vehicle.
ตรงนี้มันรู้สึกไม่ปลอดภัย
ไอ้เหี้ยฮอเต็มเลย
นี่
หาย ขึ้นมาช่วยกูยิงดิ
เอาไอ้บิวไม่ได้ขึ้นมาด้วยวะ
เอาแล้วมึงยังไม่ขึ้นมาเหรอไอ้เหี้ย
เอ้ยมันไม่ได้ขึ้นมาด้วยเฮีย
เอากูด้วยบิว
มันขึ้นมาแล้วไปช่วยมันไปช่วยมันไปช่วยมัน
ไอ้เหี้ยโง่เอ้ย
ไม่ขึ้นหรอกไอ้พวกขึ้นน่ะคือพวกหนีฮอมันหนีออกไปแล้ว เอาฮอลำใหญ่นั่นดิน่ะ
อ๋ออะไรกูไปรับมึงอยู่เนี่ย
ไม่ต้องมาล้า
เอ้ย <laughs> ให้พูดอีกทีไอ้สัส
ขึ้นมา
ขึ้นมาไอ้ที่นี่เล่นลิ้น
รถมา เหี้ยนี่มอเตอร์คออยู่ได้ขึ้นมา
โทโดโลกัว
ฮอเพียบเลยว่ะแม่งบินกันอ่ะ
เราไปชนในบ้านนี้ไหมบ้านอันตราย
ไปลำนู่นไปลำนี้มา
Marked a location. Marked a location.
ดาดฟ้าล้มคนหนึ่งอ่ะแต่ว่ามีคนอีก กูว่าเล่นนอกบ้านดีกว่านะถ้าเราวงบีบนะจะเล่นไม่ได้ไอ้แบงค์มึงต้องยิงแล้ว ไอ้อ๋องขับซ้ายดิขึ้นเขาดีกว่า
Watch out! Watch out!
ฮออยู่หลังเขาเนี่ย280เนี่ย ขับขึ้นไปเลย
ไหนอะ
จ้าเอ๋ ไปไหนแล้ววะ
อ๋อนี่ไง
มันจอดดูเราอยู่น่ะ
อ้าวเชี่ยจอดอย่างนี้มันอยู่ข้างบน คนอยู่ข้างบน
Watch out!
อุ้ยสี่รูไอ้เหี้ย โอ้
แม่มึง
ย
สัตว์นี่
ไอ้เหี้ยนี่สดิต
สี่รูกูเจอกับสี่รูอยู่
โอ้ย ไอ้บิวกลับมา
ไอ้เมียกลับมา
ไอ้บิวกลับ
Let's go!
โดนยิงอยู่ตรงไหน
มา
ไอ้เมียกลับมา
อยู่ตรงไหน อีก
Let's go!
ไม่รู้
ไอ้ตัวชุบกูชุบกูปล่อยออกตาย มันไม่รอดแล้วมันไม่รอดแล้วรอแร่
บิวไอ้บิวดึงแล้วจะตายแล้ว
รอแร่ รอแร่มันรอแร่
อยู่นิ่งๆ
เหลือหยุด
เนี่ยมุมปุ่มมันขยับ
อีกหยด เดียวกูตายแล้ว
It's safe here. Save me!
หยดเดียว
เฮ้ย
Thank you.
อย่างไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่จริง
นะโม
ทำไมไม่เห็นวงแดงในเน็ตเลยอะ
ธัมมังบังตาสังฆังบังตา
ก็ สีมึงบังอ่ะ
นะโม
ดูขุนพันธ์มาไอสัตว์
Thank you.
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
เออ ดูกลัวขุนพันธ์ไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่รอด
เฮ้ยกูตายแน่เลยวะ
มันเจ็บมันเจ็บโดนหัวไปสองนัด
Watch out!
อยู่ตรงไหนอ่ะ
หน้าป่องหน้าป่อง
กูกลัวกูกลัว
ทางเข้า
Watch out!
กลัว
เสียงอะไรวะ
มาอีกแล้ว ไอ้บิวถอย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 
โอ้ไม่ถอย
I got supplies.
ไอ้เชี่ย เอาวะ
เชี่ยมันมีสไนป์
ใครมีทนายเอามาแลกกับกูมั่งกูไม่อยากถือM4
กูมี M4 โอ้ยสี่รูเหี้ย
สีรูอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะไอ้ที่นั่นอ่ะอยู่ในหลุมที่เดิมเหรอ
ใช่ตรงข้างเนี่ย
Marked a vehicle.
ติดรถเชี่ย
Marked a location.
ใกล้ๆแล้วเหรอ
ตรงนั้นอะรถถังอะโอ้โหเกรียมละ
เกรียมแล้วมีแต่บาซูก้าไปโคบ เฮ้ย คิดเหมือนกันหรือเปล่า
อืมเออ เอ้ย
มันยังใช้งานได้มันยังใช้งานได้
อื ม สุรกายร้าย
ไปเลย
แมงปอตัวใหญ่ แต่คนอีสานมันชอบกินแมงปออะ
เชียบิว
กูจะกลายเป็น กูจะไปเป็นแมงปอของคนอีสานหรือเปล่าเนี่ย
เขาไม่รับเพื่อนเลย
วิ่งไปวิ่งไปเลย
ไม่รับบิวตี้อะ
รอตรงนี้แหละรอหยิบมันทีเดียว
ว่ามันจะตายอะ
ชิบหาย ต้องมาอุ้มกูอะ เฮ้ย
Help!
บอกให้ขึ้นมาก็แอค
เสียงรถถังอยู่ข้างบน
ยิก แอคเชียเลย
ไม่เมื่อกี้กูพยายามหารถอยู่มากันหมดเดี๋ยวก็ตายหมู่หรอก
ไอ้ที่นี่อุ้มเร็ว
อ้า แล้วถังยิงมา
เสียงรถถังใช่ไหมวะ
หลบอะไรสักอย่างที่เนียนๆหลบอะไรสักอย่างที่เนียน
นี่ไงพุ่มไม้เนี่ยแหละ หลบหลังพุ่มไม้ เออรถถังระเบิด
ๆมียาใหญ่ปะมีคอมพิวเตอร์ปะ
ไม่มีอ่ะมีเนี่ย
Thank you.
ใช้ได้ปะ
ใครมี red dot ปะ
ใช้อยู่
ไม่มีครับ
ในแบงก์กันชื่อ มือสุดเทพในตำนาน
คุณน็อกมันได้เลยนะเว้ยปืนเนี่ย
มึงซ่อมฮอปะเนี่ยมันต้องบินอีกนะซ่อมฮอปะเนี่ย หรือว่าจะวิ่ง
ไม่ซ่อมแล้ว วิ่งเอา
เฮ้ยรถถัง รถถังแบล็ก
มีโดรนอยู่แถวนี้มันบอก
เฮ้ย แม่ง
อะไร
มันไม่ได้ยิงมึงใช่ไหม
ไปด้วย ไม่รู้มันยิงกู เฮ้ยรถถังมาไอ้เหี้ยทางซ้าย
Help!
เจไอ้บิวไอ้เหี้ย
เอา
Watch out!
คนเดียวที่ฆ่ารถถังได้ไอ้สัสเอ้ย
เย้คนมีสี่รู โดนโถม
มึงเป็นคนเดียวที่ฆ่ารถถังได้ไอ้เหี้ยนี่
คนมีสี่รู
พังมีจุดพัง ไปเก็บศพกู
ไอ้อ๋อง ภารกิจลับไปเอาสิ่งนั้นมาไอ้สัส
ทางรอดของมึงอ่ะทางรอดของมึงคือศพกูเท่านั้นอ่ะ
เยี่ยวะ
ไหนอะไหนไหนไหนอยู่ไหน
ไม่รู้ว่า
เข้าวง
อยู่ไหน
เยี่ยรถถังมอง
แบงค์ต้องยิงแล้วแบงค์เอาเร็วๆเอ้า
อุ้ยกูโหลดอยู่เฮ้ยเอาว่าเอาว่าไอ้เหี้ยเอาว่าตึงเกิน
โอ้ระเบิด
ไหนอีกไหนอีก
ว้าบนหัว
มันมีเครื่องบิน
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ engineer
ศัตรูตัวใหม่ร้ายกาจกว่าเดิม
เออ
สารเลว
หนีรถถังมาได้
เจอคอมพิวเตอร์
แม่ง
I have CPU